เพลง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ นี่ 60 บาท พิเศษ สั่งพิเศษ ดูน้ำจิ้มอร่อยไหมนะ เดี๋ยวขอชิมก่อน มีขิงด้วย ก็กินได้หมดเลย ได้ น้ำจิ้มประมาณแบบ รสชาติมันซีฟู้ด ตอนแรกจะไปซื้อกระเทียม แต่เขาแถมกระเทียมมา ก็เลยไม่ต้องใช้ เอ้ย เอ้ย ดูปากลูกชุบนะคะ อร่อย ดอง สุด ขอไปกินข้าวมันไก่ก่อนนะ อยาก fighting นะคะวันนี้ fighting นะครับทุกคน สู้ๆ อารมณ์ดีช่วงเนี้ย นิวคาสเซิลได้แชมป์ เออ